สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพรประภาก็จะมาอ่านหนังสือเรื่องฉึกฉักฉึกฉักนะคะฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ แมวน้อยหอนมออาเป็นหมอหมอเอียเหมียวเหมียววอเหมียว แมวน้อยเหมียวเหมียวมอมออะมะมะกอมักมออะมะมะกอมักแมวน้อยเหมียวเหมียวมักมัก แมวน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ หมาน้อย บอบอบกบอกบอกไม่ดีบอกหมาน้อยบอกบอกบักบักหมาน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ ช้างน้อยปอแอเปเราเป็น ไม่จัตวาแป๋นช้างน้อยแป๋นแป๋นปออะปะปะกอปักปักไม่ดีปักปออะปะปะกอปักปักไม่ดีปักช้างน้อยแปลนแปลนปักปัก ช้างน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉัก ใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ เสือน้อยฮกฮกฮักฮักเสือน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ กบน้อยอบอกอกไม่ตีอกกบน้อยอกอกออะอะอะกออักอักไม่ตีอักกบน้อยอบอบอักอักกบน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ ไก่น้อยกุ๊กกุ๊กกอมกะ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 ไม่ตีกักไก่น้อยกุ๊กกุ๊กกักกักไก่น้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ นนกนกนอนนยน้อยน้อยไม่ถูน้อยนกน้อย จออีบอจิบจิบไม่ตีจิบนกน้อยจิบจิบจอ จออะจะจะก็จักจักไม่ตีจักนิบนกน้อยจิบจิบจักจักนกน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักทุกตัวน่ารักมาขึ้นรถไฟ ปูนปูนปูนฉึกฉึกฉักฉัก ใครใครเนาะน่ารักมาขึ้นรถไฟ น้องพรประภาอ่านนิทานเล่มนี้ก่อนนอนจบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ